I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew. I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight. I just step to no weapons, but my outfit might take your soul. See my presence impressive, got strippers slipping off of poles. I just whip, then I swerve and wish you would. I'm Timmy Turner, turned her to a carnivore, now she treat me like a burger. I don't know their names, but they all wanna ride. All this energy around me, I feel so alive.
โอเคครับสวัสดี คนด้วยครับผมอยู่กับผม thanapumCH นะผมวันนี้ก็จะมาอ่า reaction ตาที่ผมเล่น kriknak นะผมผมก็ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่นะผม เปลี่ยน main นะผมเพราะว่านาคอสตัวมันปัญญาอ่อนเกินนะผมผมเลยมาเป็น main kriknak แทนนะผมก็ไม่ค่อยอยากจะโม้เท่าไหร่นะทุกคนอันดับแรกเราก็ฟาร์มชงเชงชงเชงไปก่อนงั้นผมก็ขอตัดแบบ ให้มันรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับหลังจากที่เราฟาร์มเสร็จแล้วเมื่อกี้เหมือนจะโดนเวทนะผมผมก็ได้ดูเป็นเล็กน้อยนะผมพอโดนเวทเนี่ยเราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะผมอ่า buff ฟ้าอ่า buff ฟ้าบ้าอะไร buff แดงโอ้แต่ทีมเราตายไปสามตัวแล้วผมนี่ก็จะเป็นการ reaction นะผม item ก็เป็นโรลิเวอร์เกเดกีฟโบเคนโอมิอาร์มแล้วก็ อะไรนะอ่าดาบแดงมันก็เป็น item ตามปกตินั่นแหละครับผม แต่มันมีสิ่งบางสิ่งนะผมที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูมากนะผมเพราะว่าตอนนี้ผมเฉิดฉายมากนะผมเพราะว่าผมเล่น kriknak ผมก็บอกไปแล้วผมผม main kriknak เออ เราก็ฟาร์มตามปกตินะครับผมเพราะว่า kriknak เนี่ยมันเป็นตัวต้นเกมใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเอาเงินไป ไปวัดกับเขาแต่ว่าฝั่งตรงข้ามนี่เพลนเกิดมากนะผม ยังไงโอ้โหดีแลก solo queue ลิกเตอร์ได้นะผมกดไลค์ไปหนึ่งทีกดอีโมจิอีกอือหือ ยังไงครับผมได้เกเดกีฟแล้วจอมเป็นโซริเวอร์นะผมแต่เราเล่นวิธีเห็นแก่ตัวเล็กน้อยผมไม่เห็นแก่ตัวว่าตานี้สงสัยผมแบบให้เพื่อนเยอะไงผมชงให้เพื่อน อืม ยังไงน่ะโหดร้ายมากวิบได้กล่าวเอาไว้ ยังไงผมดักดักดักปิ้ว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 ปุ๊บเจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บนะจบจับจบจับจบจับบอย เราก็แบบมาแท็กกานะผม mage บอกว่าเองจะแท็กเราขนาดนั้นมันก็ไม่ได้นะเพื่อน แต่ว่าเราเห็นลิกเตอร์ครับผม เราเห็นลิกเตอร์เฮ้ยเราเห็นวิปเราเห็นวิปในช่องโหว่แต่ว่าเราหันมากลับเอาลิกเตอร์ แล้วเราจะได้ลิกเตอร์หรือไม่ เหมือนจะไม่ได้ครับผมลิกเตอร์มันวิ่งไวมันในหมวดน้ำโอ้โหอ้าว ผมรู้เลยว่าเพื่อนมันมาเอ้ยนั่นไงตามที่คำนวณไว้เป๊ะผม แต่ว่าผมจะเข้าไปแน่นอนนะผมผมจำได้เลยช็อตนี้ผมเข้าไปได้ได้อัจฉริยะมากชิวชิวลิกเตอร์มันงัดนั่นไง แล้วมันกิ้งแล้วผมก็ตายผมงั้นผมขอตัดตอนตายแอมไม่ต้องตัดแล้วผมผมกดเอ็นเดใส่เพื่อนมันเป็นแผนครับผม โอ้เห็นไหมผมเป็นมันเป็นแผนเพื่อไม่ให้ผมมาตัด เยอะเกินนะผมโอ้โหตัวผมในตอนนั้นนี่แบบอัจฉริยะไงอืม ตอนนี้สกอร์ก็เป็นหนึ่งเจ็ดนะผมสกอร์เริ่มลำบากแล้วนะฮะผมตอนนี้ มาดูกันว่านายธนพัมเขากินยังไงนี่ผม อย่างนี้ก็ฟาร์มตามปกติเพราะว่าคิกแนกมันตัวฟาร์มไวมากๆผม แต่ว่ามันจะ ยังไงอ่ะมันไม่ต้องจำเป็นต้องมีของเหมือนนาคอนนะนี่แหละข้อดีของมัน แต่มันก็แต่มันก็ต้องเป็นต้องมีของนะไม่ใช่ว่าแบบ ไม่มีของอะไรเลยแล้วไปสู้กับเขาอันนั้นเกินไปอันนี้ให้เพื่อนไปนะผมเพราะว่าผมรู้ว่าผมจะแปดอยู่ไง อันนี้รอเพื่อนมามาแท็กด้วยนะอือฮึ อืม แต่ว่าที่เลนบนเหมือนจะเกิดประเด็นแต่ว่าผมบอกถอยเพราะผมจะฟาร์ม blue ผมบอกผมฟาร์มอย่างเดียว ผมไม่มีอะไร ไม่มีราคาไม่มีอะไรอันนั้นเกินไป นี่นี่ สเต็ปดิจิตอลการฟาร์มแบบสามร้อยคิว อย่างนี้จองโบเคนตบเปีย จะบินเข้าไปไหมไม่บิน เอา creep ก่อนหิวตังหิวตังวัยรุ่น ยังไงครับผม อือหือ ชืบชวับชวับโอ้ baby จังหวะนี้ครับผมผมน่าจะไปเช็คที่มังกร แล้วก็เขาก็เอามังกรเรียบร้อยแล้วผมฝั่งตรงข้ามเงินของเขานี่นำโด่งมากนะผมผมเห็นผมโด่งเข้าไปชึบโด่งบ้าอะไรเอ้ยโดด แต่ว่าเพื่อนมาช่วย อย่างนี้ได้แน่นอน ยังไงเพนมาอ้อมเลยอ้อมเลยอ่ะมาดิมาดิเพนเออปล่อยแมลงวันไปหนึ่งที ยังไงบินมาเจอเห็นลิกเตอร์นะเราเห็นแกนะ หนีกัน ฟาร์มดีกว่า โอ้โหเนี่ยผมเป็นการ reaction แบบสามร้อยคิวนะผมไม่ได้มาวิเคราะห์นะ ไม่ได้มาวิเคราะห์นะ อันนี้มา reaction เฮ้ยเฮ้ยยังไงครับผมอุ้ยอันเลนโดดสวยนะช็อตนี้ แต่ว่าผมบอกให้เพื่อนถอยดีกว่าไม่ไม่น่าเสี่ยง แต่ว่าผมบอกว่าผมหิว kill ผมเอาเลยแล้วกัน แล้วก็ถอยครับผมเจอเพนเพนมาเพนมาผม ผมผมกดพัดโฟปิด skill สอง skill หนึ่งปั๊บอือหือเพนไม่ตายครับผม โอ้ เสียดายมากครับผมตอนนี้ ช็อตเมื่อกี้ เสียดายมากครับผม แต่ว่าเกมนี้ตึงค่อนข้างตึงนะผมเป็นเป็นเกมที่แบบพลิกเกมอ่ะอึงเพราะว่าต้นเกมโดนยับมาก ดูจากสกอร์ก็น่าจะรู้นะฮะผมว่าใครแบกอะครับ อืม ขอหนักๆขอหนักๆเหรอเพื่อนเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ จริงๆเราควรซื้อของไอ้บวก damage ไอ้ข้างหลังนะ แต่ผมเผลอกดซื้อไปละช่างเถอะอืม อืม ยังไงซื้อโบเคนนะ จองโบเคนนะอ๋ออ๋ออันนั้นผมเพิ่งคิดได้อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เอง ยังไงผมกด skill ปิ้วไม่โดนมงว่าวเนี่ยกิน เอ ไอ ซี ด้วยนะประเด็นอ่ะอืมไม่ได้รีวิวมารีวิวคลิปนี้ <laughs> อ่าโดดว่าวนะไม่ใช่โดดว่าวพุ่งว่าว ชึบฟาร์มแบบดิจิตอลฟอร์ปิดไป อย่างวะนี้ฟาร์มไปเพื่อน เดี๋ยวเราก็ชนะเองอืมเพราะว่าเนี่ยแต่ว่าเห็นเพื่อนที่เลนบนแบบ เห็นแล้วอยากบวกอะครับทำไมหรอ ชิวชิวชึบตีฆ่าได้ไปหนึ่งตัวยังไง เห็นเห็นนี่อยู่ ชึบยังไงผมต้องไม่ตายอืมเป็นไงครับสเต็ปดิจิตอลระดับ ผู้เล่นพรสวรรค์ อืมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเป็นเพนป่านะเราต้องคอยระวังอย่างดีด้วยนะผมเพราะว่าคิกเนี่ยเป็นตัวที่แพ้ประเภทเวทนะฮะ แต่บางตัวไม่แพ้นะเช่นแบบตัวดีแลกเนี้ยมัน damage มันไม่ได้จัดจ้านแบบอันนี้ไงดีแลกมันเป็นตัว เอ่ออะไรไงตัวทำจังหวะ แล้วก็ มันแรงแค่ skill หนึ่งกับ ulti อ่ะเออ skill สองเอาไว้ทำจังหวะแต่ skill หนึ่งมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันเป็น damage ต่อเนื่องเพราะฉะนั้น เรากลัวพวกที่แบบตัว burst นะผมคิกแนกแพ้ตัวพวก burst damage หรือพวกทำ จังหวะแบบซีซีหนักๆเออมันก็มันก็แต่มันแบบยังไงอ่ะ อันอันอันนี้มา reaction หรืออันนี้วะเออช่างเถอะ reaction ก็เป็น reaction นะ ยังไงครับช็อตนี้ครับติไป skill หนึ่งไปปิ้วปิ้วเอ้ยเมื่อกี้ยังพูดไม่จบเลยคิกแนกมันแพ้ตัวประเภทแบบทำจังหวะใช่ไหมแต่ว่ามันไม่แพ้ไม่แพ้อะไรนะไอ้ดีแลกเพราะว่า เพราะว่าดีแลกตัวมันบางเออมันบางถึงมันจะมี mana ช่วยแต่มันก็บางอยู่ดีอ่ะนะฮะ แต่จังหวะนี้กลับมาที่ ที่เกมกันก่อนโอ้โหฆ่าคนเดียวในทีมเลยอะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งอะครับก็ก็คิดดูครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งอะครับทุกคนอืม มาทำ wave กลางแต่ว่าเพื่อนคอย wave หนึ่งตัวอื้อลัดปักได้ด้วยได้โอเมอาเซฟับเฟียเทารอน ยังไงฟาร์มไม่ให้เพื่อนไม่ให้คีปไม่ให้คีปเพราะว่าเราจะรวยไปด้วยกันแต่เรารวยคนเดียวนี่หว่าอุ้ยเมื่อกี้ชี้สามพันนะครับเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมครับอืมชี้สามพัน มันมีใครชี้แรงเท่านี้ไหมอืมไม่มีเรื่อง ยังไงแท็กกลางเพื่อนเร็วๆเรารอนายอยู่เพื่อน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  เออดีมากเพื่อนดีมากดีมาก อ่าเล่นป่าอย่าลืมอย่าลืมเวลาแท็กอย่าลืมอย่าอย่าลืมเพื่อนนะครับ รอเพื่อนมาก่อนค่อยแท็กนะเดี๋ยวเพื่อนด่าเอา อ่ายังไงอ่าแต่ว่าเลนบนเหมือนจะโดนคิวนะสตาร์เบิร์ด สตรีมดูโต ยังไงยังไง ยังไงไม่เห็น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 ไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็น ก็หัวผมก็ร้อนเลยเออฉีบอกอเลนบอกไม่ฉันไม่อยากก่อหัวนาย เอ้ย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 ฟูฟิวฟาร์มไปก่อนนะ ฟาร์มไปก่อนบ้าอะไรแปดนาทีเงินโคตรเยอะเลยอืม เก้านาทีเว้ยไม่ใช่แปด แต่ว่าจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยเราเงินนำเขาเยอะเนี่ยขนาด score kill และแผนที่แบบการการ map เฮ้ยการ map เฮ้ยดันป้อมเราเยอะกว่าเขาได้ไงการคุม map เนี่ยอืม โหสมกับเป็นคิกแนกนะเนี่ยไม่ได้ดันป้อมเลย ไล่ kill อย่างเดียว มันเป็นสไตล์ผมเท่านั้นนะสำหรับคนที่แบบอยากรู้สไตล์ไล่ kill อะครับ อืม ถอยมาเพื่อนถอยมาเพื่อนถอยมาเพื่อน ถอยมาก่อนไม่น่าไหวนะจาน ชึบ เอ้ยเฮ้ยจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอเออฮันแน่ฮันแน่ก็ไปฟาร์มมัน ปิ้ว ชึบนี่นี่ฟาร์มแบบดิจิตอลแต่ว่าเห็นจังนั้นนะผมเห็นเพื่อนบวกเลยอยากบวกตามแต่ว่าไม่ไม่เข้าล้อดักเฮ้ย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 เราเห็นเราเห็นอะไรบางอย่าง เราเห็นมันอะไรบางอย่างชึบ เราแลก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 เอ้ยเราแลกได้อยู่โอเคดีมากเกิด เฮ้ยเมื่อกี้เราต้องแลกนะเนี่ยตอนนี้ฝั่งตรงข้ามวิปนี่คือ late game เล่นตีมากนะผม ผมหาจังหวะร้องไม่ได้นะบางที ชึบฟาร์มไปก่อน ชึบชวบชวบ ชวบจิ้ว เฮ้ยเฮ้ยฉี่ทำสวยแต่ผมไปตามนะผมไปตามนะเอาไหมเอาไหมเอาไหมไม่เอาสินะโอเคโอเคโมงทีเดียวปั๊บแตกเลยอะครับอืม บอกแล้วผมเปลี่ยนเมนแล้วคลิกแม็กตัวหนึ่ง เห็นดังนั้นเห็นอ่ายังไงผมไม่เลือกที่จะไปบวกนะเอาป้อมก่อน ชิงความได้เปรียบเสร็จแล้วก็ไปตายเกิดนะเพราะว่าคลิกแม็กออกคีมันแบบมันจะแบบเข้าแล้วเข้าเลยยมถึงมันจะแรงก็เถอะแต่ผมชอบตายเกิดมากกว่าแต่ว่าพอตายเกิดหมดผมก็ซื้อเป็นคีนะเอามันคีประมาณห้าพันนะครับอืมทำไมเนาะ ชึบอืม ชึบโอ้โหได้ง่ายนะเนี่ยอืมแต่คลิกแดกแพทนี้ทำไมรู้สึกว่าเลือดมันเยอะแปลกๆวะเนี่ย หรือว่าคิดไปเองเนี่ยอ๋อคิดไปเองคิดไปเองโอเคโอเค ยังไงยังไงยังไงมาดักดักดักเฮ้ยเห็นเพนนะเห็นเพนนะเห็นเพนนะชิบมาดิชิบอ่าเพนถึงกับหนีเพนถึงกับหนี ถึงกับหนีเลยเหรอเพนสามีมีอันตีนะเพื่อนจะบวกไหม เพื่อนบอกมาดิ อ่ายังไงเห็นเห็นช่องโวเห็นช่องโว อาจะเอาไหมเพนจะเอาไหมเพน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิบวิบวิบเฮ้ยอันตีอันตีคอมโบคอมจอยสงสัยคิดว่ามีอันตีแล้วสิดักพุ่มนี่ยังไงครับผม ยังไงเพนเองจะมาไหมเพนเองจะมาไหมฮะ อืมเฮ้ยเพนเอาตีไปแล้วเข้าเลยจิ้วปูปอบเพนนายก็ด้วยจิ้วตายซะ อ้าวไม่มีคลิปอย่างนี้ผมก็น่าจะไปเอา Dark Slayer มั้งนะ แต่ว่าเลือดไม่ค่อยอำนวยเพราะฉะนั้นน่าจะไปตีสองทีแล้วก็น่าจะออก นั่นไงตามที่ผมคำนวณไว้เป๊ะเลยไปเอา Dark จริงด้วยแต่ดูจากเลือดแล้วผมน่าจะถอย เพราะว่าไม่น่าไม่น่าไม่ได้ได้ ชิว กลับมาดูดเลือดเลือด ชึบอ๋อฮะ ยังไงยังไง โอ้ย อันนี้ให้ฉี่ไปนะผมเพราะว่าฉี่ขอ buff นะ ยังไงครับผมคลิปคลิปนี้ก็น่าจะเอาเลย อันนี้ให้อาญาไปนะผมเพราะว่ามันคุ้มกว่าเยอะ ที่เนี่ยมันเอา buff แดงมันไม่คุ้มเท่า carry ไงแอคแอคป่าทุกตัวมันไม่คุ้มนะเวลาได้ buff แดงอ่ะ ยังว่า late game นะ ยังว่า late game late game แนะนำให้เอา buff แดงให้ carry น่าจะคุ้มสุดเสร็จแล้วเนี่ยผมมีเคล็ดลับอยู่นะผมกดตรงเวทนะผมมันเป็นเคล็ดลับตระกูลตระกูลคิกแนกนะผมจออาร์ติกออฟแล้วก็ เดซิงเกอร์นะผมมันเป็นมันเป็นแผนนะครับผม ดูไว้ครับผมดูไว้แล้วนำไปใช้ตาม ปุ๊บปุ๊บอ่ายังไงยังไงใครจะตายใครจะตายเฮ้ยผมใกล้ตายผมถอยดีกว่า ขอหนักหนักอเลนเอลสุบอกอ๋อ ยังไงยังไงผมไม่เข้าต่อไม่เข้าต่อเมื่อกี้เข้าไปทำไมวาร์ปดีกว่า โอ้ได้ป้อมกลางครั้งแรกนะครับผมในเกมนี้กว่าจะได้ป้อมโอ้โห <coughs> แต่ว่าจังหวะนี้ผมจะไปทำอะไรต่อนี้เฮ้ยเฮ้ยโควิดสิบเก้าเราต้องเอาโควิดโคโรนาไวรัสสองพันสิบเก้าเนี่ยนะ ยังไงยังไงเดิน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  เดิน ไม่เอาไม่เอาโอเคโอเคไปคลิปก็ได้นะนายนายธนพัม เฮ้ยคลิปข้างล่างเยอะว่ะเฮ้ยแต่เราเห็นนะเห็นนะเห็นนะ เฮ้ยชิบเฮ้ยมันก็รู้นี่ว่ารู้นี่ว่ารู้นี่ว่า บางคลิปให้อันเลนเอา อ่าสวัสดีมากเพื่อน ชึบ อืม จังหวะนี้ผมบอกเลยนะผมรวยมากครับผม ก็ ยังไงเฮ้ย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  เอา combo คอมจอยอุ้ย combo คอมจอยโดนคีบเฉยจังหวะนี้ตายแล้วปุ๊บขายตายเกิดซื้อ แข็งเสร็จ ซึบซึบขายโอตายเอ้ยซื้อไม่ทัน ถึงจะซื้อทันมันก็ซื้อเขียวไม่ได้อยู่แล้วเออ มันเป็นการยื้อชนิดหนึ่งนะผมนี่ครับผมความลับของ คลิกแน็กนะครับผมชี้ทีเดียวหัวแตกครับผม มันเป็นความลับนะผมสำหรับใครไม่รู้ก็ จะใช้ได้ดีครับผมไอเทมนี้มันเป็นไอเทมระดับ pro player นะครับผม ระดับ professional ดาบคี บอกเลยนะผมคีทีแตกแน่นอนนะผมแต่เราไม่ตัดไปตอนเกิดนะผมเพราะขี้เกียจตัดนะฮะ เพราะว่าเราจะได้มาคุยกันนะผมแต่ช็อตนี้ในชีวิตฝั่งตรงข้ามเกิดมากครับผมเงินเก้าพันหกร้อยครับผม อืม ยังไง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  เฮ้ยสตาร์เบิร์สตรีมกูต่อ ปิ้ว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 เฮ้ยจังหวะนี้เกิดแล้วครับผมอือหือยังไงน่าจะกลับไปฟาร์มเพื่อเอาดาบคีก่อนนะดาบคีอีกกี่บาทนี่ คีเออไม่ฟาร์มผมมาเอามังกรเลยละกัน อู้มังกรลดเลือดไปมากนะครับผมเพราะว่าคิกแนกเป็นคนตีแล้วอือหือ ไวเกิน ซึ่งชิบบูบ มันเป็นตัว burst damage ที่แรงมากนะผมพอได้ดาบคีแล้วผมจะมีอะไรให้ดูนะ ดูไว้แล้วนำไปใช้ตาม คลิปอืมห้าพันเก้า คิดดูคิดดู จึ๊บอะไรติดคีไหมไม่ติดไม่ติดแต่เจอคีห้าพันเก้า ชิปอืมห้าพันแปดเป็นไงเป็นไง ชิปชิปโอ้โห ไม่ค่อยแรงเลยว่ะโอ้โหมันออกเกาะมานี่ว่า ใจไม่ถึงเลยนี่ เฮ้ยไม่ชี้ไม่ชี้ ไม่ชี้ไม่ชี้เฮ้ยสี่พันสอง เฮ้ยชิปอืมเฮ้ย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  แลกเลยละกันโอ้โห เมื่อกี้เป็นการตัดสินใจแบบไหวพริบนะผมรู้ว่าตายก็แลกเลยละกัน มันเป็นการคำนวณ damage แบบ ไอ คิว สองร้อยงั้นผมก็ขอตัดไปตอนที่แบบเกิดเลยละกันผมขอไม่ตัดเลยละกันนะผมเพราะว่าถ้าตัดไปผมว่าไม่ <laughs> ผมเพิ่งไปดูมา ไม่ต้องตัดแล้วครับผมเพราะว่ามันจบตอนที่ผมตายพอดี เพราะว่าอะไรเหรอเหรอเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดู จังหวะนี้ผมเขากำลังบวกกันที่หน้า Dark Slayer ผมแต่ว่ามีชายคนหนึ่งนะผมหนีสงครามไปไปทำภารกิจ mission นะผมแต่ว่า Star Burst Stream ลูโตโอ้โหเลือดเด้งแบบรัวๆ Star Burst Stream แต่ว่าจังหวะนี้ผมไปดูว่าผม มาแถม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 แล้วก็จบไปเรียบร้อยผมขี่จบบ้านนะผม มันเป็นแผนที่ผมคำนวณเอาไว้แล้วผมผมเลยสั่งเพื่อนร่วมทีมไปเมื่อกี้นั่น อ่างั้นก็เกมนี้ผมก็ก็น่าจะรู้กันนะผมว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะผมก็ทุกคนก็น่าจะคิดออกนะว่า Kriknak นี้ทำทำเกมดีแค่ไหนมัน Kriknak ตัวนี้ฮะ ยังไงครับผม อยู่แล้วครับ Kriknak ผมมันอันดับหนึ่งของจักรวาล อดีตกอดเลียด ก็ไม่ค่อยโม้เท่าไหร่นะอืมคะแนนอันดับที่หนึ่ง ชนะต่อเนื่องสองครั้ง สร้างความเสียหายเท่าไหร่สร้างความเสียหายเท่าไหร่ ก็ยี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะมันก็ประมาณ เอ่อ ไม่ค่อยรู้ว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งเกมสร้างความเสียหายไปเท่าไหร่ ก็อันนี้ก็จบสกอร์ด้วยสิบสองคายสี่ assist หนึ่งจบไปครับ